สวัสดีครับ เราก็มาดูคลิปตัวต่อไปของงานโยธานะฮะของโปรแกรม Qwik Estimator ห้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัว วางท่อระบายน้ำนะครับ เราก็คลิกเข้ามาดูเลย เช่นกันกับตัว พวกบ่อพักท่อระบายน้ำนะครับ เราจะมี รูปแบบให้อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีขนาด ความยาวท่อมาตรฐานนะครับ พร้อมทั้งความหนาให้นะครับ ทั้งท่อปากระฆัง แล้วก็ท่อ ปกติ นะครับ ซึ่ง ก็จะมีให้ดูนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราลองมาดูว่า ลบตัวนี้ออกไปก่อนก็ได้นะครับ ลบออกไปก่อน เดี๋ยวผมขอขยายหน่อย ขอขยายหน่อย จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ โอเค นะครับ เราก็มาดูว่าท่อของเราใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ความหนาท่อนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ หกเซนนะครับ หกเซนก็คือจุดศูนย์หกนะครับ ท่อขนาด สี่สิบ นะครับ ความยาวท่อระบายน้ำนะครับ ต่อท่อน ก็คือ หนึ่งเมตรนะครับ โอเค แล้วก็เราวางไว้สักเท่าไหร่ สักหนึ่งร้อยห้าสิบก็แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร วางท่อระบายน้ำนะครับ มาดูความหนาดินเดิมบดอัดแน่นนะครับ เราก็มาดูตามแบบ ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ วาย หนึ่ง วาย หนึ่ง บวก วาย สอง วาย สาม วาย สี่ วาย ห้า x นะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งผมจะกำหนดไว้ให้ตามนี้นะครับ ท่านก็กรอกลงไป นะครับ ตามนี้เลย นะครับ เสร็จแล้วลองมาดูว่าเออมันมีเหล็ก เสริมโครงสร้างฐานมีไหม ถ้ามีก็ใส่นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ หรืออาจจะมี เสาเข็มนะครับ ที่รองรับ ฐานใต้ท่อนะฮะ ก็ใส่ลงไปนะครับ ระยะเท่าไหร่เข็มนะครับ โอเค แล้วก็จะมี เหล็กเสริม โครงสร้าง ฐานนะครับ โอเค แล้วก็จะมีเหล็กเสริมอื่นๆ ถ้ามีก็ใส่ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะโปรแกรมจะทำการคำนวณไว้ให้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการประมวลผลนะครับ โอเค ก็จะได้ความยาวท่อมา หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ มีจำนวนเสาเข็ม เจ็ดสิบห้า ต้น ขุดดินนะครับ ทรายหยาบขุดดินเนี่ยมันก็จะมี เผื่อด้านข้างให้ด้วยนะครับเราก็สามารถใส่ไปได้นะครับเราก็ดูลองอ่านดูตามนี้นะครับเสร็จแล้วก็ทำการ รวมปริมาณแล้วก็ จะส่ง ไปดู B ไปดู บี โอ คิว นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกนิดนึงว่าเราสามารถที่จะเก็บข้อมูลไว้ก็ได้นะครับ เราเดี๋ยวลองไปเล่นดูเพราะว่าไม่ยากไม่ต้องกลัวว่าโปรแกรมจะพัง นะครับ สามารถเล่นได้เลยเราทีนี้เราก็มาดู บี โอ คิว นะครับพอได้ บี โอ คิว เสร็จท่อความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นะครับแก้ไขอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแก้ไขราคาเรียบร้อยราคาค่าแรงเรียบร้อยนะครับ เราก็ ส่งไปที่หน้า บี โอ คิว รวม send to บี โอ คิว นะครับมันก็จะ ยกขึ้นมาสรุปให้แล้วก็จะเอารายละเอียดที่เราคิดได้นะครับ มากรอกให้ นะครับ โอเค ก็แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนในการ คิดท่อระบายน้ำนะครับ โอเค ก็สำหรับงานตัว ท่อระบายน้ำก็มีอยู่เท่านี้นะครับ โอเคครับ ไว้ติดตามคลิปตัวต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ